ให้อภัยคนแก่ลุงป้อมแม่งจำเสียงตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ นะครับลุงป้อมจำไม่ได้เสียงกูหรือเสียงอะไรเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่นะ
ให้อภัยคนแก่ลุงป้อมแม่งจำเสียงตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ
ดีไหม
ป้อมจำไม่ได้เสียงกูหรือเสียง อะไรเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่นะให้อภัยคนแก่
มาแล้วนะ อภัยคนแก่พี่เดย์แม่งก็60 กว่าแล้วไม่รู้ว่ากูชื่ออะไรเนี่ยกูเป็นใครวะเนี่ยนะครับนะกูก็แก่จริงๆอ่ะ นะจะไปโกหกประชาชนทำหาอะไรนะครับลุงป้อมแก ผมว่าลุงป้อมเนี่ยแกไม่รู้ละเสียงตัวเองหรือไม่อันนี้ให้ความเป็นธรรมนะครับแกไม่รู้ว่าเสียงกูหรือเปล่า นะสามารถก็บอกไม่ใช่ละครับเสียงลุงครับเสียง AI ครับนะไพบูลย์ก็บอกไม่ได้อย่างนี้แจ้งความจับครับนะลูกน้องแกก็คอยไปบอกไม่ใช่เสียงลุงหรอกครับคราวนี้ลุงป้อมแกก็แก่เฒ่าแก่ชราแล้วแกก็เลยไม่รู้ว่าเสียงแกหรือเปล่าพี่เดก็จำไม่ได้ว่าเอ้ยเมื่อเช้ากูกินข้าวยัง นะครับมีเมียหรือยังบางคนก็แก่แล้วมีเมียแล้วบอกอ้าวกูยังไม่มีอ้าวดันไปมีเมียเพิ่มขึ้นมาอีกอ้าวชิบหายแล้วสิครับ นะครับสังคมอย่างนี้แม่งก็คือคนแก่ต้องให้อภัยนะอย่างพี่เดย์เนี่ยแม่งก็แก่แล้วจำอะไรไม่ได้เอ้ยผมจำไม่ได้นะ ไม่นะเป็นหนี้ใครบ้าง นะครับลูกหมีเขาเหมือนกันนะลิลลี่เนี่ยก็เหมือนกันครับนะเขาก็มีลูกหนี้บางรายก็จำไม่ได้ว่าลูกหมีเป็นเจ้าหนี้ คนแบบนี้ก็มีนะ น้ำตก ฝนตกขี้หมูไหลคนดีๆมารวมกันนะครับในสังคมเดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างเงี้ย พี่น้องที่เคารพรักครับใครรักพี่เดย์เข้ามาแล้วก็ไม่ใช่เข้ามาหน้าด้านนั่งดูอย่างเดียวครับแสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์นะเคาะกระจกเคาะอะไรไปด้วยนะช่วยกันทำมาหากินหน่อย เมื่อวานนี้ก็ได้ไวน์มา2 ขวด นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องนะครับคนหนึ่งก็มี โดนหมากัดจูงหมาไปแล้วก็ตัวเองก็โดนหมากัดแล้วก็โดนหมาตัวเองก็โดนหมาในหมู่บ้านกัดก็ไปแจ้งความสน.ลาดกระบังตำรวจเขาก็ดูแลดีแล้วครับแต่คู่กรณีกวนตีน นะไม่รับผิดชอบไม่อะไรต่างๆเห็นหมาตัวเองกัดก็ไม่เข้ามาช่วยไม่มาขอโทษไม่อะไรต่างๆเมื่อวานนี้ก็เลยมาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย 50,000 บาทตำรวจเขาก็ลาดกระบังก็ดีครับ ลาดกระบังหนึ่งเขาก็ช่วยดำเนินการนะครับดำเนินคดีทั้งคนทั้งหมา หมาก็ถูกดำเนินคดีไปด้วย <laughs> นะครับคือเราเนี่ยนะมีปัญญาเลี้ยงหมาเนี่ย นะมึงก็ต้องมีเวลาในการที่จะป้องกันไม่ให้หมาหลุดมาและไปทำร้ายชาวบ้านเขานะไอชิบหายเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลด้วยเนี่ยก็เดือดร้อน FC กูก็โดนกัดหมา FC ก็โดนกัดแม่งมาผู้เสียหายเมื่อวานนี้2 คนครับ คนแรกเป็นคนอีกคนหนึ่งเป็นหมาก็เอาผู้เสียหายมาพบ นะFC เราแม่งก็เป็นไง บาดเจ็บมาเลยละครับหมาก็บาดเจ็บมาผมก็สอบปากคำหมาเรียบร้อยมันยืนยันผมเอารูปหมาอีกตัวให้มันดูมันบอกครับ ลุงเดครับไอตัวนี้แหละครับมันกัดผมครับจุกรู นะครับ นะมันแค้นมากครับมันชี้เลยครับไอตัวนี้แหละครับกัดผมครับลุงเดครับนะครับแล้วใช่ตัวนี้ไหมใช่ครับนะคือทั้งหมาทั้งคนแม่งยืนยันคนร้ายมีสองคนคนหนึ่งเป็นคนอีกคนหนึ่งเป็นหมา นะครับกูก็ไม่รู้จะอีว่าไหนนะครับนี่ก็เรื่องแรกนะครับเมื่อวาน FC มานะครับก็ถือไวน์มา1ขวดกับแก้มพร้อมนะ FC คนนี้มันคงรู้ว่าพี่เดนี่จะแดกไวน์อย่างเดียวต้องมีกับแก้มด้วยนะครับนะครับดีมันไม่เอาไอ้นั่นมาด้วยนะเรียกอะไรวะ เด็กเสิร์ฟอะเอาเรียกอะไรเด็กเอ็น <coughs> เด็กเอ็นไม่ต้องเอามาหรอกเดี๋ยวแม่งเอ็นลุกเอ็นขาดเลยยุ่งตายห่าแก่ๆเท่าๆแล้วไม่อยากจะไปยุ่งกับเรื่องหอยเรื่องอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้หอยเป็นพิษแม่งก็เยอะ ดูข่าวดูสารนะพวกติดหอยมาทำไมก็มาก็ต้องเสียเงินเสียทองเพราะหอยนี่แหละครับผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องติดหอยติดอะไรต่างๆนะ ครับคำติดหอยนี่ไม่ใช่คำหยาบนะครับหอยหมายถึงพวกหอยแมงภู่อะไรพวกเนี้ยหอยแครงลวกนะ อย่าทะลึ่งตึงตังว่าพี่เดทำไมเป็นคนลามกไม่ใช่นะครับเราไม่ติดหอยนะครับหอยเน่าๆเนี่ยเอามาสักพักหนึ่ง นะครับ นะหอยมีเจ้าของด้วยเสือกเข้าไป นะแดกเข้าไปชิมเข้าไปเลียเข้าไปก็ชิบหายกันน่ะ นี่พี่เดคุยขำๆยามเช้านะใครแดกไม่ลงก็ไม่ต้องดูแค่นั้นแหละ บางคนบอกไม่ชอบพี่เดเลยไอชิบหายแล้วเข้ามาต้องหาแล้วก็เลื่อนออกไปก็จบแล้ว นะครับก็สบายๆยามเช้าใครมีปัญหาอะไรก็ <coughs> ตอบถามนะ คือตอนนี้นะครับมันจะมีคดีทุจริตเยอะ คนดังๆคนมีชื่อเสียงในโซเชียลครูบาอาจารย์ไปหลอกร่วมลงทุนเยอะ นะครับบางคนก็ทำตัวเป็นนักฉงนักแฉนะครับเช้าแฉบ่ายก็ขายสินค้าขายต่างๆนี่ระวังนะครับคือทำตัวเป็นแบบนักร้องคอยแฉคอยอะไรต่างๆบ่ายๆขายของแล้วครับ นะครับเดี๋ยวนี้ก็ความเป็นครูบาอาจารย์มันก็ลดความสำคัญลงอ่ะแทนที่มึงจะไปสอนหนังสือมึงก็เอาชื่อมหาวิทยาลัยมหาแดกตัวนี้ก็เริ่มเยอะแล้วครับเพื่อนผมก็เป็นอธิการบดีแล้วก็ FC หลายคนที่เป็นรองอธิการบดีเขาก็เล่ามาวันก่อนที่ชลบุรีกับที่ทางอีสานก็มีเขาบอกว่ามันมีคนบางคนเป็นตำแหน่ง ระดับบริหารของมหาลัยก็เอาชื่อมหาลัยไปหาแดกบางทีก็อ้างตัวเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปร้องเรียนคนนั้นคนนี้นะครับพอทำตัวมีชื่อเสียงออกทีวีงานการมหาลัยไม่ทำนะครับแต่เอาชื่อมหาลัยมหาแดกนะเป็นครูบาอาจารย์แบบนี้ก็มี นะครับทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญนั้นหลอกเขาร่วมลงทุนเสียเงินเสียทองกันเยอะแยะทางอีสานก็มีหนึ่งคดีเป็นด็อกเตอร์เพราะฉะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อนะบอกไอ้นี่ด็อกเตอร์มหาลัยนั้นหาอะไรไอ้ชิบหายนี่ตัวโกงเลย ศาลออกหมายจับไปแล้วนะครับทางขอนแก่นเนี่ยผมพูดประจำแม่ก็ชวนลงทุนครับ ลงทุนแบบนั้นลงทุนแบบนี้ขายไอ้ ลงทุนทำโกดังลงทุนขายอาหารเสริมแล้วก็เอาพวกบรรดานักร้องอะไรต่างๆมารวมเป็นพรีเซนเตอร์หาแดกกัน นะใส่ร้ายชาวบ้านเขาอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องระวังเพราะนั้นก็ให้ระวังไอ้พวกด็อกเตอร์ทั้งหลายเนี่ย เร็วๆชั่วๆแม่ก็เยอะ นะ ศาลออกหมายจับเราเยอะหลายคนอยากรู้ว่าเป็นใครก็ติดต่อพี่เดนะ ครับเพราะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่ออย่างพี่เดเนี่ยเป็นคนดังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงไม่ เคยชวนใครมาลงทุน นะครับมีแต่ชวนมาฟังรายการแล้วก็ให้ความรู้กฎหมายบ้างการเมืองบ้างเศรษฐกิจสังคมเตือนภัยมิจฉาชีพนะนี่งานหลักของพี่เดนะ ไม่รับบริจาคไม่รับเงินรับแต่วาย นะครับนะไม่มีปัญหาเรื่องการหาแดกกับการร้องเรียนนะครับไม่จ่ายเดี๋ยวกูต้องตบทรัพย์มันกูจะแฉมไปเรื่อยๆนะครับเพราะกูรับจ้างเข้ามาเท่านั้นเท่านี้บาทไอ้แบบนั้นหาแดกไม่ใช่พี่เดไม่มีการหาแดกประเภทอย่างนั้นก็ฝากไว้นะครับนะครับก็ยามเช้าเตือนภัยนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับชวนลงทุนชวนนั่นหลอกยืมเงินบางคนเป็นดารานางแบบนักร้องหลอกยืมเงินเขา นะพอยืมเงินเขาแล้วก็เอาหลอกคนที่หนึ่งที่สองหลอกแม่งไป10 รายพอเขาจับได้ไปแถลงข่าวเตือนภัยว่าพวกนี้เป็นมิจฉาชีพในรูปของคนวงการบันเทิงแจ้งความจับเจ้าหนี้แจ้งความจับทนาย นะครับเยอะแยะมากมายทนายกุ้งก็โดนไปแล้ว นะครับโดนไป20-30 ล้านแล้วไม่รู้จะเอาที่ไหนจ่าย นะครับมีแมวอยู่เท่าไหร่2 ตัวนะครับก็นะครับก็ยึดแมวของทนายกุ้งไปเพราะนั้นก็นะครับการเตือนไปไม่มีความผิดนะฮะเพราะเราถ้าไม่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเนี่ยอย่างกรณีของลูกหมีหรืออะไรต่างเนี่ยคนก็จะมีการถูกหลอกถูกอะไรกันไปอีกแม่งจะหมดเนื้อหมดตัวกัน นะครับคุณตั๊กมยุราก็เหมือนกันก็แฉนะอั๋นภูวนาถก็แฉ นะครับน้องปอนก็แฉครับมันไม่แฉไม่ได้ไม่แฉไม่ก็ไปหลอกไปอะไรเอาก็อีกอ่ะ เดี๋ยวแม่งก็หมดประเทศกันอ่ะ สมัยนี้มันต้องเตือนภัยนะครับนะมีเว็บไซต์มีเพจมารับจ้างด่าเขียน รับจ้างแฉบริการทุกระดับประทับใจแฉจากเว็บอวตาร หลังจากนั้นก็ไปออกรายการดังๆหลายรายการทางทีวีก็เอามาจากรายการไอ้พวกรายการอวตารนะครับก็รับจ้างแฉรับเงินเข้ามานะครับพอรับตะแฉเขาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนมีหมดเพราะฉะนั้นเขาเรียกวิธีการหาแดกของพวกอวตาร นะครับร่วมมือกับ คนบางคน นะครับบางคนก็เป็นครูบาอาจารย์ก็ไปร่วมมือจัดหาทนายเขาด้วยสมัยนี้แม่งหาแดกกันเป็นทีมนะครับนะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นก็ทนายกุ้งก็โดนลูกหนี้บางคนไปแจ้งความนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็สู้ไป นะครับเดี๋ยวก็ฟ้องกลับไปก็เรียบร้อยนะครับเพราะเตือนภัยการหลอกยืมเงินการหลอกลงทุนต่างๆเนี่ยเราต้องบอกประชาชนเราไม่ควรจะบอกครั้งเดียวเราควรจะบอก ทุกวันเช้ากลางวันเย็นประชาชนจะได้กลัว มันจะได้หัวหดออกไปเพราะฉะนั้นมันก็ยังสามารถไปหลอกไปต้มไปตุ๋นไปยืมไปเงินไปอะไรต่างๆเขาเพราะฉะนั้นก็ต้องแหกปากกันทุกวัน แบบที่สส ลักษณก น้องไอซ์บอกที่บางบอนมีตลาดนัด นะตลาดสดนะพม่าแหกปากโวยวายนะครับนะ เรียกลูกค้าตอนนี้ตลาดยึดไปหมดแล้วเนี่ยไอซ์รักชนกเขาพูดน่ะ ใครที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเมื่อวานก็พูดในสภาลองไปตรวจสอบที่มีไหมชิบหายแถวบางบอนตลาดกลายเป็น ของพม่าหมดแล้วเหรออาชีพต้องห้ามนะ แล้วคนไทยจะไปหากินหาแดกอะไรกันล่ะครับทำกันหมด ไอรักชนกสสพรรคประชาชนเขาพูดถึงก็ฝากวันอยู่บำรุงด้วยนะครับผมก็รู้จักกับคุณวันนะคุณวันก็ใจถึงพึ่งได้ตอนนี้แกไม่ได้เป็นสส แกไปอยู่กับลุงป้อม นะครับลุงป้อมฉายาก็คือหนึ่งไม่รู้สอง